มาอีกรุ่นนะครับ อุปกรณ์ rig สำหรับสมาร์ทโฟนแต่ตัวนี้เอาใจคนใช้ iOS เจ้าตัวนี้มีชื่อว่า Lino นะ มาดูว่าแข็งแรงเหมือนชื่อมันไหมนะครับ อย่างที่บอกครับเจ้า Lino เนี่ยมันจะเป็น rig สำหรับสมาร์ทโฟนนะตัวนี้รองรับอุปกรณ์ที่เป็น Apple ง่ายๆว่าคือ iPhone นั่นแหละ มาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันปึ๊บสไลด์กล่องออกมานะครับ หน้ากล่องก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูของจริงกันเลย จะมีตัว rig handheld ให้มาสองฝั่งเลยนะแล้วก็มีเกลียว1:4ตัวนี้สำหรับขันอุปกรณ์ต่างๆ มาดูกันที่ rig กันก่อน rig หน้าตาเป็นอลูมิเนียมนะแข็งแรง ก็หมายความว่าตัวนี้เราใส่หน้าจอสมาร์ทโฟนที่มันใหญ่ปุ๊บแล้วก็สามารถปรับความยาวอย่างนี้ได้ จะมีตัวล็อกอยู่ข้างล่างนะครับ ยกตัวอย่างเราเลือกตัวนี้ออกมาปุ๊บแต่มือเดียวลำบากนิดนะมุดผมเลื่อนแล้วผมก็ล็อกเนี่ยมันก็จะล็อกได้ กดคลายล็อกก็จะกลับเข้ามารอบๆตัวครับ body อย่างที่บอกวัสดุเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะแข็งแรงทนทาน รอบๆเนี่ยสังเกตเลยจะมีช่อง hot shoe ด้านบนนี่มี 2 ตัว มีเกลียว1:4ทำมาดีไซน์เนี่ยสำหรับพวกว่าสาย modify เนี่ยต้องการจะต่ออุปกรณ์เสริมเยอะๆเนี่ยสามารถทำได้เลยตัวนี้ให้มาครบแขนจับ handheld เป็นหน้าตาแบบนี้ ซึ่ง handheld มันเนี่ยครับ ดูจากวัสดุแล้วโอเคนะดีไซน์มาเนี่ยจับมาทำมาดีเลยเนี่ยครับดูตรงนี้เซาะร่องมารับกับนิ้วเลยไม่ว่าจะนิ้วชี้3นิ้วที่เหลือเนี่ยเซาะร่องมาสวยเลยนะตรงนี้ดีไซน์มาได้ดีโอเคเลย มันจะมีบอกครับว่าใส่ข้างไหนอย่างเงี้ย right คือขวา left ซ้ายแล้วก็ใส่ถูกต้อง วิธีการใส่ rig เนี่ยมันทำรูมารอบตัวเลยเราเลือกดีไซน์ได้เลยว่าเราจะใส่ที่ handheld ตรงไหนจะเอาตรงไหนไปใส่ไฟใส่อะไรเนี่ยเราดีไซน์ได้เลยผมลองใส่ดูก่อนนะเอาแบบ basic เมื่อใส่เสร็จแล้วเนี่ยหน้าตาจะประมาณนี้ทีนี้ลองใส่สมาร์ทโฟนดูว่า เวลาใส่แล้วเป็นยังไง ใส่แล้วก็จะประมาณนี้เนี่ยต่ออุปกรณ์เสริมได้เยอะมากนะง่ายว่าสำหรับสายโมเลยจะใช้แนวตั้งสมมุติเราจะใช้มือถือแนวตั้งปุ๊บผมก็ถอดตัว handheld เนี่ยออก ใส่อย่างนี้ก็ได้สามารถใส่อย่างนี้ได้เห็นไหมครับถือแนวตั้งก็จะเป็นอย่างเงี้ยเป็น rig แนวตั้งซึ่งเราก็ต่อไมค์ต่ออะไรเงี้ยได้อีกอุปกรณ์ให้มาครบช่องเสียบต่างๆเนี่ยรองรับการใช้งานแบบง่ายๆว่าสายถ่ายวิดีโอหรือถ่าย handheld เดินถ่ายเนี่ยจบเลยนะตัวนี้มีมาให้ครบนี่หรือเราจะทำเป็นแบบ top handle ก็ได้หมายความว่าอย่างนี้ ก็ทำได้นะครับเนี่ยเหมือนพวกกล้อง top handle ต่างๆตามใจคุณปรารถนาเลยคุณจะถ่ายแบบ handheld รูปแบบไหนเนี่ยตัวเนี้ยตอบโจทย์วัสดุแข็งแรงทนทานข้อเสียน่าจะมีอย่างเดียวครับรองรับแค่ Apple ชาว Android อาจจะแบบน้อยใจนิดนึงไม่รองรับแต่เดี๋ยว Ulanzi มีรุ่น Android ออกมาผมจะมาแจ้งให้ทราบทันทีเลยแต่ชาว Apple เนี่ยใครชอบถ่ายวิดีโอ Lino ตัวเนี้ยควรจะมีติดกระเป๋าเอาไว้นะครับสินค้าตัวใหม่มีอะไรมาอีกเดี๋ยวผมจะมานำเสนอให้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม